อื
ใช่
มแล้วตาเดิมนี่ทำทำมานานแล้วยังครับ
ทำมานานแล้วค่ะตั้งแต่สามปีที่แล้วค่ะแต่ว่าตาหลุด
อ๋อที่อื่นเนาะ
อ๋อ
ทำที่อื่นค่ะ
อ่า
มันมันคือคือตอนแรกเนี่ยมันมันไม่มีขีดที่เป็นชั้นตาเลย
ไม่มีเลยใช่ค่ะ ก็คือเป็นคนตาชั้นเดียวเลย
อืม
อืม
original เลยแต่ว่าแล้วก็เออพอทำเสร็จปุ๊บ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีคนทักเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะจนรู้สึกว่าไม่ปกติ
อืม เขาเขาทักว่าไง
เหมือนอันนี้คือทำหรือยังแบบทำแล้วเหรอ
<laughs> เขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
เออใช่ค่ะแบบเหมือนเหมือนยังง่วงอยู่เลยไปทำใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ให้คุณผู้ชมดู feedback เป็นไงบ้างหลังทำไปเดือนหนึ่ง
ตอนเอ่อกลับไปรับปริญญามาค่ะก็คือเพื่อนๆทักว่าไปทำอะไรมาสวยขึ้นแต่ดูไม่ออกดูไม่ออกค่ะดูไม่ออกเลยทำปุ๊บพักวันรุ่งขึ้นแล้วก็ไปทำงานเลยค่ะ
เหรอเพื่อนทักงี้เลย
ใช่คือลืมตาก็มองไม่เห็นไหมด้วย
อืม อ๋อไม่เห็นไหมคือวันเดียวทำงานเลยไม่ต้องพัก
ใช่มันมองไม่เห็น ใช่ค่ะทำงานเลยไม่พักเลยแล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่ทำตาแล้วสบายสบายมากๆจริงๆใช่
ทำตาสบายมากๆบอกงี้เลยทำตาแล้วสบายมากๆอืม
ดูเหมือนเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะใช่แต่ว่าสวยขึ้น
แล้วยัง
ที่ที่เปลี่ยนเลยคือดัดขนตาง่ายขึ้นมากพอ
ทำไม
ทำตาสองชั้นรอบนี้ค่ะคือเหมือนตามันเหมือนมันเปิดขึ้นมาแล้วก็ดัดขนตายังไงก็ขึ้น
อืมแต่อันนี้ก็อันอันอันนี้ก็ดัดมาเหมือนกัน
ดัดมาค่ะดัดมาก็คือแล้วก็
อ๋อดัดมานี่ให้คุณผู้ชมดู
รีติดขนตาด้วย
โอ้โหนี่ดัดมาสวยเลยนะฮะ
อยากจะทำตาหรือแก้ตานะคะก็แนะนำที่ธีรพรคลินิกเลยค่ะทำครั้งเดียวจบ
ธีรพรคลินิก